ไม่เททำไร ผัดเส้นหนมกันหลาวหวาตะ ไม่ใช่ต้องดับไรมาก เอาที่มีในครัว นี่มีเส้นหนม ไชโป๊หวาน ไข่ เห็ด กับผักชี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ กะเต้าเจี้ยว หัวเทียมสักหิดกัน พับก็ถึงนะเจียวหัวเทียม ให้หอมฟุ้งพุ่งไปข้างบ้านนู่นเลย ทีนี้ก็คั่วไข่เลย คั่วพอสุกแล้วก็ตักออก พอไข่สุกก็ตักใส่ชาม ตั้งไว้ก่อน ทีนี้ก็ใส่เส้นหนมเลย เต้าหวาน แล้วก็เห็ด ถึงก็ปรุงเลย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็เต้าเจี้ยว กวนให้มันเข้ากันดี เติมน้ำลงไปสักหิด พอเติมน้ำเสร็จก็ปิดฝาเลย ให้เส้นหนมพองก่อน พอเส้นหนมดับสุก ก็ทีนี้ก็ใส่ผักชี พอใส่ผักชีก็ใส่ไข่ที่เราคั่วไว้แล้วนะ คลุกลงไปแล้ว ให้เข้ากัน ก็ตักใส่ชาม กับข้าวบ้านเรา ง่ายๆ ทั้งเพ ลองไปทำกันแลตะ กินกันแล้วเลย